สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างกลุ่มแชทใน IG นะครับ วิธีการสร้างนะครับ ขั้นแรกเข้าไปใน IG ของเรานะครับ จากนั้นให้เรากดตรงแชทตรงมุมขวาบนนี่นะครับ ตรงแชทนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็กดตรงรูปดินสอครับ ตรงมุมขวาบนนี่นะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถค้นหาเพื่อนได้นะครับ อันนี้นะครับ เช่นเราติ๊กแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถค้นหาเพื่อนได้นะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ ถ้าเจอชื่อเพื่อนนะครับ กดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดคำว่าสร้างแชทกลุ่มเลยนะครับ กดไปนะครับ นี่นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็สามารถตั้งชื่อกลุ่มได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราตั้งได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนสีธีมแชทก็ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถเพิ่มสมาชิกหรือเอาลิงก์เชิญนี่ครับไปให้คนอื่นกดเข้ามาก็ได้นะครับ แค่นี้นะครับ วิธีการสร้างกลุ่มแชทใน IG นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ